โอ้ประเด็นหลังเกมเมื่อคืนก็ถือว่าเยอะแยะพอสมควรนะครับ อารมณ์ร่วมสูงจัดเลย นูโน่ชี้แจงนะครับโอ้โหเจ้าของทีมอย่างมารินาคิสเนี่ยฉุนจัดจะต้องลงสนามมานะครับ ล่าสุดกุนซือของ Nottingham Forest ครับอย่างนูโน่เอสเปริโตซันโตนะครับกุนซือของ Forest เองชี้แจงว่าเอวานเจลอสมารินาคิสเจ้าของทีมเนี่ยลงสนามแล้วเผชิญหน้าเพราะว่าทางของมารินาคิสเขาหงุดหงิดมากๆครับที่ไม่ยอมถอดอาวานิยี่ออกเพราะว่าบาดเจ็บช่วงท้ายเกมเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ สองสอง เมื่อคืนนะครับเจ้าป่าฟอเรสต์โดนนำไปก่อนนะครับพลิกแซงกำลังจะเก็บชัยชนะอยู่แล้วครับแต่นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับเลสเตอร์ตีเสมอพลาดโอกาสขึ้นอันดับห้า อาโอนิยี่ถูกเปลี่ยนลงสนามนาทีที่ แปดสิบสาม แต่จากนั้นไม่นานนะครับบาดเจ็บจากจังหวะประทะเสาโกแล้วกลับมาเล่นต่อไม่สามารถสร้าง Impact ได้ หลังจบเกมที่ซิตี้กราวนะครับโอ้โหวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคือเมื่อคืนมารินากิสครับออกอาการหงุดหงิดลงจากอัฒจันทร์ไปพูดบางอย่างแบบมีอารมณ์ร่วมใส่นูโน่เอสเปริโตซันโตครับ แกรี่เนวิลกูรูช่อง Sky Sports วิจารณ์พฤติกรรมเจ้าของชาวกรีซก็คือเรื่องฉาวโฉ่และหากเป็นนูโน่เขาจะตอบโต้ด้วยถ้อยคำรุนแรงนะครับ อย่างไรก็ตามครับนูโน่เองครับไม่เลือกทำแบบนั้นโดยให้สัมภาษณ์กับสื่อชี้แจงอย่างใจเย็นบอกว่า มันเป็นเรื่องสถานการณ์ในสนามเรามีความสับสนเกี่ยวกับสถานการณ์ของอาวานิยี่เราหงุดหงิดที่เล่นสิบนาทีสุดท้ายด้วยผู้เล่นที่กำลังมั่นใจมากว่าจะสามารถยิงประตูได้ เราเพิ่งเปลี่ยนตัวจากนั้นต้องเล่นด้วยผู้เล่นน้อยกว่าคู่แข่งหนึ่งคนแน่นอนว่านั่นสร้างความหงุดหงิดฟุตบอลเป็นอารมณ์ร่วมสูงและมันยากที่จะควบคุมโดยเฉพาะเมื่อเรามีความคาดหวังอย่างมาก แฟนบอลน่าทึ่งเสมอเราชื่นชมความพยายามลูกทีมตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในมือเราแต่การต่อสู้เนี่ยมันยังไม่จบนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของนูโน่เอสเปริโตซันโตนะครับ เจ้าของถือกับงูนีนะครับเจ้าของทีมอย่างบารินาคิสนะเดินลงสนามมาเลยครับเหมือนมาพูดอะไรบางอย่างใส่นะครับโอ้โห ก็ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยจัดเลยนะครับ มีอารมณ์ร่วมสูงนะครับมารินาคิสนะครับ ก็เข้าใจ reaction โนเองเขาบอกว่าเขาเข้าใจ reaction ของอ่าเจ้าของทีมนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเขาไม่ได้เขาก็พูดแบบใจเย็นนะครับเขาไม่ได้แบบ ตะคอกหรือว่าแบบมีปฏิกิริยาใส่เจ้าของทีมนะเขาก็เออก็คุยตามตามคลิปอะครับก็เขาก็ชี้แจงแบบง่ายๆเข้าใจ reaction แหละว่าทำไมไม่ยอมถอดออกนะครับ พูดถึงการที่เจ้าของทีมลงมาในสนามตอนจบเนี่ยเขาบอกว่า ฟุตบอลคือความรู้สึกวันนี้มีคนมากกว่า สามหมื่น คนที่ลงสนามด้วยความรู้สึกของตัวเองมันเป็นช่วงเวลาที่หนักอึ้งหลังจากสถานการณ์กับไตโวอาวรียี่เรากลายเป็นเหลือน้อยกว่าหนึ่งคนหลังจากความเข้าใจผิดมันยากที่จะควบคุมเมื่อเราคาดหวังมากเกินไปในวันนี้ เมื่อดูถามว่าเหตุการณ์ของอาวานิยี่ใช่เหตุผลหรือเปล่าที่เจ้าของทีมเนี่ยเขาหัวเสียเขาบอกว่าใช่มันเป็นเพราะเรื่องนั้นมันเป็นความเข้าใจผิดการสื่อสารที่ผิดพลาดผมขอโทษผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์คุณไม่สามารถทำให้เรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่ได้มันเกิดขึ้นแล้วเราจะเกิดขึ้นอีกเนี่ยไม่ให้มันเกิดด้วยอารมณ์ในวันนี้มันเข้าใจได้ พูดถึงการต่อสู้เพื่อพื้นที่ ยู ซี แอล เขาบอกว่าตอนนี้เราต้องตอบสนองเราเหลืออีกสองเกมมันไม่ได้อยู่ในมือของเรา แต่เราสามารถจะทำให้มันมีทางออกได้นะครับอันนี้คือการเปิดใจของนูโน่นะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ก็ถือว่า ใส่กันนัวอยู่นะนะสำหรับนูโน่ครับ ดังนั้นของเจ้าของทีมนะครับก็แบบปะทะคารมกันเฉยๆนะ กุนซือกับทางเจ้าของทีม มาดูอาร์เตต้ากันหน่อยครับอาร์เตต้ายอมรับนะครับว่าโอ้โหอาร์เซนอลครึ่งแรกเนี่ยห่วยแตกเลยนะครับรับไม่ได้จริงๆนะครับ เมื่อคืนนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าครับกุนซืออาร์เซนอลแสดงความไม่พอใจอย่างหนักกับฟอร์มของทีมอาร์เซนอลในครึ่งแรกที่สนามแอนฟิลด์ครับแม้ลูกทีมของเขาจะกลับมาไล่ตีเสมอได้อย่างน่าประทับใจจากทีมแชมป์อย่างลิเวอร์พูล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าหากลูกทีมอยากลุ้นถ้วยแชมป์ในฤดูกาลหน้าพวกเขาต้องยกระดับการเล่นให้สูงกว่านี้ อาร์เตต้าบอกว่า สิ่งที่เราทำในครึ่งแรกมันต่ำกว่ามาตรฐานพอจะมาแก้ตัวทีหลังก็สายไปแล้วเราตอบสนองได้ดีนั่นเยี่ยมแต่ช่วง ยี่สิบ นาทีแรกมันรับไม่ได้ ถ้าคุณอยากคว้าถ้วยแชมป์คุณอาจจะชนะหรือแพ้ก็ได้แล้วมันจะมีถ้วยอย่างอื่นอีกแล้วก็อีกนั่นแหละคือระดับที่เราตั้งไว้สำหรับตัวเอง ในมุมของผมมันโอเคไม่มีใครรับประกันได้ว่าคุณจะชนะหรือคุณมีอีก หกถึงเจ็ด ทีมที่กำลังภาวนาให้ได้ไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของมิเกลอาร์เตต้าบอกว่าโอ้โหรู้สึก ผิดหวังมากๆนะครับ รู้สึกผิดหวังกับช่วง ยี่สิบ นาทีแรกของอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้มันควรจะดีกว่านี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยแหละโอ้โห ก็ถือว่าใส่กันนัวอยู่นะแต่ก็มีสี่ประตูครับ ก็ปลุกเจ้ากันไปนะครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอันดับหนึ่งกับอันดับสองครับ ก็ไล่กันแบบดุเด็ดเผ็ดมัน นะครับผมก็ถือว่ามีความสุขดีก็ใส่กันแบบเออมันต้องบอลต้องแลกกันถึงจะสนุกนะครับแล้วก็มิเกลเมริโน่เนี่ยมาโดนใบแดง ไล่ออกท้ายเกมอีก ก็หนักอึ้งเข้าไปอีก ฉะนั้นของอาร์เน่ สล็อตเองครับเขาก็พอใจฟอร์มของลิเวอร์พูลนะเขาบอกครับว่าเออมัน มันไม่สนดราม่าหรอกพร้อมส่งเทรนต์ลงสองนัดสุดท้ายเขาก็ยืนยันเรื่องเทรนต์มากกว่านะครับ ฉะนั้นของอาร์เน่ สล็อตครับพูดถึงเกมครับบอกว่า เอ่อยากนะเมื่อคืนมันก็ถือว่ามีความสุขดีแล้วก็ บอลก็ออกมาตามแผนที่เราตั้งใจเอาไว้ และถ้าผมคิดว่ามีโอกาสชนะด้วยการใช้เทรนต์มากกว่าเนี่ยผมก็จะเลือกใช้เขาถ้าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เสียสมาธิหรืออะไรก็ตามที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราพอเล่นฟุตบอลดีหรือไม่ดีเนี่ยผมก็อาจจะตัดสินใจใหม่ แต่ผมคิดว่าเทรนต์อาร์โนแสดงให้เห็นแล้วว่าในวันนี้เขาทำไมถึงทำไมถึงผมถึงเลือกเขาเพราะเขาเกือบช่วยให้ทีมได้ประตูจากการเปิดบอลอันยอดเยี่ยมหลายครั้งเพื่อให้เราชนะเกมนี้ นี่คือการเปิดใจถึงเทรนต์อาร์โนลนะครับ อาร์เตต้าบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องลดใบแดงด่วนเลยตอนนี้นะครับในเรื่องของใบแดงอาร์นอลบอกว่าเฮ้ยอันมิเกลอาร์เตต้าบอกว่า แน่นอนเราต้องไม่ลงเล่นหกเกมในฤดูกาลนี้ด้วยผู้เล่นสิบคนเพราะถ้าเกิดขึ้นเราจะไม่สามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลหน้าได้อย่างแน่นอนและเราต้องเรียนรู้เราต้องเรียนรู้อีกมาก นอกจากไม่มีเมริโน่ในเกมเหย้ากับนิวคาสเซิลสัปดาห์หน้าแล้วอาร์เตต้ายังยอมรับว่าดิแคนไรท์มิดฟิลด์ตัวเก่งอาจจะไม่ฟิตสมบูรณ์เขาบอกว่า ผมคิดว่าเขากำลังดิ้นรนอย่างหนักมันดูไม่ดีเลย เอ่อถ้าเราอยากชนะจริงๆเนี่ยระดับความสม่ำเสมอต้องอยู่ตลอดเก้าสิบห้านาทีผมไม่ชอบพูดถึงนักเตะที่ไม่ได้อยู่ที่นี่และหาข้อแก้ตัว ผมผิดหวังนะครับ ส่วนรูเบนอโมริมนะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้แพ้อีกแล้วครับอโมริมบอกว่ายอมรับเลย ควรลาออก ถ้าหากว่าปลุกแมนยูไม่ขึ้นจริงๆนะครับปลุกผีไม่ขึ้น รูเบนอโมริมกุนซือแมนยูแสดงความกังวลสโมสรกำลังสูญเสียความรู้สึกของการเป็นทีมใหญ่พร้อมยอมรับหากเริ่มซีซั่นใหม่ไม่สามารถ เปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเขาควรเปิดทางให้คนอื่นทำงานแทนนะครับอโมริมนะครับผมก็พาแมนยูเล่นในบ้านเมื่อคืนนี้โดนเวสต์แฮมครับเบิกสกอร์ทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังไม่สามารถทวงคืนแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองไร้ชัยเกมลีกเจ็ดนัดติดจมอันดับสิบหกนะครับ เอ่อจากนั้นของอโมริมครับก็กล่าวหลังแข่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเขาบอกว่า โค้ชที่คุมแมนยูอยู่อันดับสิบหกคือเรื่องที่น่าอายและยากจะยอมรับได้ ผมกำลังพูดถึงตัวเองวัฒนธรรมสโมสรและวัฒนธรรมของทีมเราต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้มันเป็นช่วงเวลาสำคัญ เราต้องมีช่วงซัมเมอร์ที่แข็งแกร่งเราต้องใช้ความกล้าหาญเพราะฤดูกาลหน้าเราจะไม่เป็นแบบนี้อีกหากเราเริ่มต้นด้วยฟอร์มแบบนี้และในสโมสรยังมีความรู้สึกแบบเดิมๆเราควรเปิดพื้นที่ให้กับ ผู้คนกลุ่มอื่นเข้ามาแทนที่ เกมที่ผ่านมาครับโจมัสซูเชกยิงนำยี่สิบหกแล้วจารอดโบเว่นปิดกล่องนาทีห้าสิบเจ็ดอโมริมก็บอกว่า ผมรู้สึกว่าเราทำทุกอย่างโดยขาดความเร่งรีบทั้งการป้องกันโจมตีในกรอบเขตโทษมันเป็นเรื่องอธิบายได้ยากมากๆสำหรับผมปัญหาใหญ่สุดก็คือความรู้สึกที่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนอันดับได้แล้วและผลงานแบบนี้คือเรื่องที่โอเค มันทำให้เรากำลังเสียความรู้สึกของการเป็นทีมใหญ่การแพ้ในบ้านควรเป็นเหมือนวันสิ้นโลกการเสียความกลัวแบบนั้นคือเรื่องอันตรายที่สุดเกิดขึ้นได้ในสโมสรใหญ่ หากชนะสเปอร์ในนัดชิงยูโรปาลีกทีมของโมริมจะคว้าตั๋วไป ยู ซี แอล ทันทีแต่เจ้าตัวไม่คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่า ทุกคนกำลังคิดเกี่ยวกับนัดชิงยูโรปาลีกแต่นั่นคือปัญหาเล็กน้อยที่สุดที่เราแบบห่างไกล เรามีเรื่องใหญ่กว่านั้นที่ต้องคิดอย่างจริงจัง เราต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นเราต้องเรียนรู้ว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกมันเป็นเหมือนการไปดวงจันทร์ ผมไม่ได้กังวลเกี่ยวกับนัดชิงลูกทีมก็จะโฟกัสอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดระหว่างการได้เล่นกับไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของพี่เจ๋งรูเบนอโมริมนะก็ถือว่าแพ้อีกแล้วครับไม่ชนะเกมลีกเจ็ดนัดติดแมนยูครับต้องพิจารณาตัวเองนะ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ที่ แอทแฟนตาซีสามหกห้าได้เลยอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับทุกท่านทุกคนกิจกรรมเริ่ม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้สนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะก็เดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆครับเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบยาวๆกันไปเลยอย่าลืมนะครับหาข้าวหาปลากินกันด้วยครับผมดูแลสุขภาพฮะ